อมตะนิทาน เรื่อง เวสสันดรชาดกตอนที่สี่ พระราชทานช้างมงคล คำว่าบุญเป็นธาตุที่สำเร็จเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จทุกอย่าง เปรียบประดุจแก้วสารพัดนึกที่บันดาลให้ได้สมปรารถนาในทุกเรื่อง การที่ความสุขและความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นได้นั้น ต้องเริ่มต้นจากการสั่งสมบุญให้แก่ตัวเราเองเสียก่อน บุญเป็นสิ่งที่จะต้องทำ ใครทำคนนั้นได้ ถ้าไม่ทำบุญจะแสวงหาความสุขอย่างไรก็ไม่พบ ดังนั้น ถ้าหากอยากเข้าถึงความสุขและความเต็มเปี่ยมของชีวิต ต้องเริ่มต้นที่การสั่งสมบุญ ด้วยการบำเพ็ญทานให้ต่อเนื่อง รักษาศีลให้บริสุทธิ์ และหมั่นนั่งสมาธิเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ สักวันหนึ่ง ความสุขความสำเร็จสมหวัง ย่อมจะบังเกิดขึ้นกับตัวตนอย่างแน่นอน มีธรรมภาษิตที่พระเวสสันดรโพธิสัตว์ได้กล่าวไว้ เป็นอาสภิวาจา ความว่า ดวงหทัยหรือจักษุเราให้ได้ จะป่วยกล่าวไปยายกับทรัพย์ภายนอกของเรา คือเงินทอง มุกดาไพฑูรย์หรือแก้วมณี ในเมื่อยาจกมาแล้ว เราได้เห็นแล้ว พึงให้พาหา ทั้งซ้ายขวาก็ได้ เราไม่พึงหวั่นไหว เพราะใจของเรายินดีในการบริจาค ชาวสีพีจงขับไล่หรือฆ่าเราเสียก็ตาม พวกเขาจะตัดเราเป็นเจ็ดท่อนก็ตามเถิด เราจักไม่งดเว้นจากการบริจาคทานเป็นอันขาด นี่คือใจความของพระโพธิสัตว์เจ้า เมื่อท่านตั้งความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ทันทีที่คิดจะบริจาคทานอะไร ไม่ว่าจะเป็นสมบัติภายนอกหรือภายในก็ตามที ท่านก็ให้ได้ทุกอย่าง ความรู้สึกหวงแหนหรือห่วงกังวลไม่มีอยู่ในจิตใจอันบริสุทธิ์ของท่านเลย อีกทั้งเมื่อคิดจะให้ทานแล้ว ก็ไม่มีใครจะมามีอิทธิพลเหนือจิตใจของท่านได้ เพราะถือว่าท่านกำลังดำเนินตามปฏิปทาของผู้รู้ สิ่งที่ท่านคิดนั้นเป็นสิ่งที่ดี เป็นอริยวงศ์ เป็นวงของพระอริยเจ้า หรือบัณฑิตนักปราชญ์ที่ทำกันมายาวนาน เพราะท่านได้ถือว่าการให้สมบัติภายนอกหรือสมบัติภายใน คือสรีระร่างกายของท่านนั้นเป็นเรื่องปกติ เป็นเพียงการสละความสุขเล็กน้อย เพื่อให้ได้สมบัติอันยิ่งใหญ่ ตรงนี้ ขอให้พวกเราทั้งหลายทุกคน จงได้คิดทบทวนกันให้ดีว่า เมื่อเรามีศรัทธาใช้ปัญญาพิจารณาดีแล้วว่า ทานที่เรากำลังกระทำนี้เป็นสิ่งที่ดีควรทำ ก็อย่าได้ไปหลงเชื่อถ้อยคำของคนอื่นหรือผู้ไม่รู้ อย่าให้ความตระหนี่ของเขามาครอบงำความศรัทธาของเราที่จะได้ฝากฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นเสบียงบุญติดตัวตนเองไปข้ามภพข้ามชาติ เหมือนดังเรื่องของพระเวสสันดร ผู้ที่กล้าสละช้างมงคล ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีค่าควรเมืองแก่คนที่มาขอ ครั้นที่แล้วได้กล่าวถึงเมืองกาลิงคะ ที่เกิดฝนแล้ง เกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพงไปทั่ว แม้พระราชา จะสมาทานอุโบสถศีลแล้ว ก็ยังไม่สามารถทำให้ฝนนั้นตกได้ จำเป็นต้องส่งพราหมณ์ทั้งแปด ไปขอช้างมงคลจากพระเวสสันดร เมื่อพราหมณ์ได้เดินทางไปถึงกรุงสุเชดร แทนที่จะแต่งตัวเต็มยศเหมือนราชทูตโดยทั่วไป ต่างชักชวนกันปลอมแปลงเป็นยาจกขอทานผู้น่าสงสาร นุ่งห่มเสื้อผ้าเก่าๆขาดวิ่นเนื้อตัวเปื้อนฝุ่นธุลี ไปนั่งรอพระเวสสันดรที่โรงทาน นี่เป็นวิธีอันชาญฉลาดของพราหมณ์ทั้งแปด เช้าตรู่วันนั้นเมื่อพราหมณ์ทั้งแปดเห็นพระเวสสันดร ออกตรวจโรงทาน พวกเขารีบเข้าไปนั่งล้อมรอบช้างมงคล ครั้นถูกตรัสถามว่า ดูก่อนท่านพราหมณ์ผู้มีเล็บยาวมีขนยาว พวกท่านเหยียดแขนขวาออกมา จะขออะไรกับเราหรือ พราหมณ์ทั้งแปดนั้นทูลตอบว่า ข้าแต่สมมุติเทพ พวกข้าพระองค์จะทูลขอหัตถีรัตนะตัวประเสริฐนี้ไปยังกาลิงครัฐพระเจ้าข้า จากนั้นได้ทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกอย่างตามความเป็นจริง พระเวสสันดรได้สดับเช่นนั้นแล้วทรงดำริว่า เราหวังจะบริจาคอวัยวะร่างกายของเรา แต่พวกพราหมณ์มาขอสิ่งที่เป็นเพียงทานภายนอกเท่านั้น ทำไมเราจะทำไม่ได้ เราจะทำความปรารถนาของพราหมณ์เหล่านี้ให้สำเร็จ ขณะประทับอยู่บนคอช้าง พระองค์ได้ตรัสตอบตกลงทันทีโดยไม่ลังเลพระทัยแม้แต่น้อย ไม่ยอมให้ความตระหนี่เข้ามาครอบงำจิตใจได้ ครั้นรับคำว่าจะให้ พระองค์ทรงเสด็จลงจากคอช้างและทำประทักษิณช้างสามรอบ เพื่อตรวจความพร้อมของช้าง เมื่อไม่พบข้อบกพร่องใดๆไม่ว่าจะเป็นกายช้างหรือเครื่องประดับ พระองค์จึงได้วางงวงช้างไว้ในฝ่ามือของพราหมณ์ พรางจับพระเต้าทองคำหลั่งน้ำทักษิโนทกลงที่งวงช้าง ทันทีที่หลั่งน้ำทักษิโนทกตกลงแผ่นดินแผ่นดินก็หวั่นไหวเสียงฟ้าร้องคำรามลั่นชาวเมืองเกิดอาการขนลุกขนพองสยองเกล้าไปตามๆกันเมื่อพราหมณ์ขอช้างได้แล้ว ก็พากันแห่ไปในใจกลางเมือง ครั้นมหาชนเห็นช้างมงคลต่างถามว่าท่านได้ช้างนี้มาแต่ไหน ทันทีที่รู้ว่าได้รับบริจาคมาจากพระเวสสันดร ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์และโกรธพระโพธิสัตว์มาก ได้รวมตัวกันตั้งแต่คนที่มีชื่อเสียง พระราชบุตรจากทุกตระกูลพ่อค้าชาวนาพราหมณ์ พากันมาชุมนุมร้องเรียนพระเจ้าสัญชัยว่า พระเวสสันดรควรพระราชทานข้าวน้ำผ้านุ่งผ้าห่มและเสนาสนะ เพราะของเหล่านั้นสมควรแก่พวกพราหมณ์แทนที่จะพระราชทานช้างมงคล บัดนี้แคว้นของพระองค์ถูกพระโอรสบั่นทอนเสียแล้ว มงคลหัตถีนี้เป็นพระราชพาหนะ รู้ชัยภูมิในการทำยุทธหัตถีทุกอย่าง เป็นช้างเผือก สามารถเอาชัยชนะข้าศึกได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งพระเวสสันดรยังพระราชทาน คนเลี้ยงช้างอีกห้าร้อยตระกูลให้แก่พราหมณ์ทั้งแปดด้วย ขอพระองค์ทรงเนรเทศพระเวสสันดรออกจากเมืองสีพีไปอยู่ที่เขาวงกตเถิด พระเจ้าสัญชัยสดับคำร้องเรียนเช่นนั้นแล้วเห็นว่า ถ้าหากไม่เนรเทศพระเวสสันดรออกจากเมือง ชาวเมืองจะไม่พอใจ เรื่องราวอาจจะลุกลามใหญ่โตได้ แม้พระองค์จะทรงรักพระโอรสสุดที่รักมากเพียงไร แต่ก็ไม่อาจต้านทานกำลังของชาวเมือง จึงได้แต่รับสั่งว่า ถ้าชาวเมืองสีพีเห็นพ้องต้องใจกันเช่นนี้ เราก็ไม่ขัด แต่ขอให้โอรสของเราพักอยู่ที่เมืองนี้เพียงคืนเดียว และให้เสวยราชสมบัติสักวันหนึ่งเถิด จากนั้นทรงรับสั่งราชบุรุษให้ไปส่งข่าวถึงพระโอรส ถึงกระนั้น พระเวสสันดรทรงไม่หวั่นไหวหรือท้อพระทัย หรือเดือดร้อนกับการสร้างมหาทานบารมีของพระองค์ มีแต่ความปีติโสมนัสว่าดวงหทัยหรือจักษุของเราก็ให้ได้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่กับทรัพย์ภายนอกของเรา ในเมื่อยาจกมาแล้ว เราได้เห็นแล้ว ถึงเราจะให้แขนทั้งซ้ายขวา เราไม่พึงหวั่นไหวเพราะใจของเรายินดีในการบริจาค ปวงชนชาวสีพีจะขับไล่หรือฆ่าตัวเรา หรือพวกเขาจะตัดเราเป็นเจ็ดท่อนก็ตามทีเถิด เราจะไม่งดเว้นจากการบริจาคเป็นอันขาด จะเห็นได้ว่า หากถ้าจะสร้างความดีสักอย่างหนึ่งแล้ว ที่ยิ่งยวดต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ต้องอาศัยกำลังใจที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ธรรมชาติของพระโพธิสัตว์นั้น เมื่อทรงตัดสินพระทัยว่าจะทำอะไรแล้ว จะไม่ทรงท้อถอยเด็ดขาด คืนนั้นแทนที่พระองค์จะทรงวิตกกังวลที่ต้องถูกขับไล่ออกนอกเมืองเพราะความไม่เข้าใจของชาวเมือง พระองค์กลับตั้งพระทัยมั่นว่า แม้เหลือเวลาเพียงชั่วราตรีเดียว ก็นับว่าเป็นโอกาสอันเลิศที่เราจะได้สร้างทานบารมีในวันรุ่งขึ้นก่อนออกเดินทางไกลเพื่อไปอยู่ที่เขาวงกต เราจะต้องทำมหาทานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนมหาทานที่ยิ่งยวดกว่านั้นคืออะไร เรามาติดตามกันในตอนต่อๆไป นี่เป็นเรื่องราวความเป็นผู้มีน้ำพระทัยอันเด็ดเดี่ยว ของพระโพธิสัตว์ ท่านได้สร้างมหาทานบารมีที่ทำได้ยากยิ่ง จนถึงขั้นมีผู้ไม่เข้าใจและไม่พอใจในการกระทำของพระองค์ ถึงกับต้องขับไล่ออกจากเมือง เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าบางครั้ง เมื่อทำความดีแล้วกลับมีผลออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีใครยกย่องชมเชย แต่ไม่ใช่ว่าความดีจะไม่ส่งผล เพียงแต่คนอื่นยังไม่เข้าใจ เขายังไม่เห็นคุณค่าของทานกุศล อย่างไรก็ตามผลแห่งความดีนั้นจะต้องปรากฏอย่างแน่นอน นักสร้างบุญบารมีทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เกิดมาพบชาตินี้ก็เพื่อสร้างบุญบารมีเท่านั้น ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างอื่น มีเป้าหมายจะไปให้ถึงที่สุดแห่ง พระธรรม ต้องสั่งสมทานบารมีให้มากๆอย่าได้ประมาทหรือมัวชะล่าใจ ให้เร่งรีบขวนขวายทำบุญกุศลให้เต็มที่กันทุกคนนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ